เขากลับมาฮอดนะครับผม คันที่สามกันต่อนะครับห่างกันบ่ถึงสิบโลอีกแล้วครับพี่น้อง เป็นเขตระหว่างสังขะกับกาบเชิงนะครับ ผมขี่รถบ่โดนนะครับมื้อนี้สามคันนะครับ มาฮอดที่สามแล้วนะครับ ผมตัวนี้มันขี่รถบ่ไกลครับซ้ำกับ คือขี่รถบ่โดนนะครับ พี่น้องเด้อตัวนี้สามคันห่างกันบ่ถึงสิบโลจักคันนะครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ที่ว่าติดตามผมแล้วก็เบิ่งผมอยู่นะครับจะจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอสามชัยเด้อที่โทรมาสั่งเครื่องยกมันครับโทรมาหาผมเนี่ยพอดีผมลืมบันทึกเบอร์ไว้นะครับ ลงแต่กระดานแต่ลืมบันทึกเบอร์นะครับเด้อโทรกลับมาหาผมนะครับอืมหาสิบแรงหรือเปล่าเนี่ยแหละครับ อยู่อำเภอสามชัยนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์พอดีผมเพิ่นสั่งเครื่องยกมันแต่ผมลืมบันทึกเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ ลงเฉพาะกระดานนะครับ แต่ลืมบันทึกเบอร์นะครับหาเบอร์ติดต่อกลับกับบ่ได้นะครับ
ยกได้กิโลนี่
สองสามร้อยโลพอ
สามร้อย
ครับ
โอ้ร้อยได้
ครับ
สองร้อยก็พอเลย
เอาแค่สองร้อยก็รู้แล้วบ่ว่า
ก็ต้องโลภหลายหรอก
บ่บ่ต้องแบกกันเนาะ
มันหายากผู้ชายแพ้ผู้หญิงแล้ว
ครับ ผู้ชายแพ้ผู้หญิงแล้ว ผู้ชายไปทางไหนเบิด ผู้ชายเขาโคเขาป้าเบิดเด้
กรุงเทพไปแล้ว
กรุงเทพผู้หญิงอยู่บ้าน
อยู่บ้านเป็นส่วนมาก
ครับพี่น้องนะครับ พยายามโทรนะครับถ้า เอฟ ซี อำเภอสามชัยหาดิบแรงครับโทรติดต่อกลับมาให้ผมในเด้อครับ ผมจะได้บันทึกเบอร์พอดีหาเบอร์พ่อนะครับ ผมลืมบันทึกเบอร์นะครับโทรติดต่อกลับมานะครับเอาก็เฮ็ดแบบเก่าตรงเช่นนะครับ อันนี้ก็เป็นสี่สิบเจ็ดแรงนะครับ ผมสี่สิบเจ็ดแรงนะครับตัวนี้อยู่บ้านยังพ่อบ้านนี่ครับเชิง
บ้านสนวน
ครับ
บ้านสนวนตำบลดานกาบเชิง
อืมตำบลดานอำเภอกาบเชิงบ้านสนวนนะครับ ผมบ้านสนวนว่าอันชีเลยไปหอดหาโลเนาะผมว่าสิไปอันช่องจอมก่อนเนาะ <laughs> ผมคิดว่าอยู่ฟังพุ่นไง ที่ไหนได้มันอยู่ฟังนี่อยู่บ้านขนาดม้อนนี่ใกล้ๆกันนี่ห่างจากบ้านขนาดม้อนเมื่อกิโลเด่นขี่รถมามัน
ประมาณหกไปรถประมาณ
หกโลครับห่างกันหกโลหนึ่งเนาะมันนะจากบ้านขนาดม้อนมาบ้านสงุสนวนนะบ่ไกลนะมันถึงเดินทางบ่ไกลมันก็ติดตั้งได้เร็วนะครับพี่น้อง
มาทางนี้ทางดีทางลาดยางเรียบ
ครับแม่น ออกไปนี่ก็สิไปกราบเชิงกลับบ้านเลยนะครับพี่น้อง
ไปเลี้ยวขวากลับเชิงเลี้ยวซ้ายกลับขนาด
อืม ครับ โอเคนะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี กราบเชิงบ้านสนวนผู้ใดอยากมาเบิ่งก็มาได้นะครับ บ้านพอเราเป็นร้านค้านะครับลำมันเต็มเลยอยู่นี่นี่คือสั่งบ่ถึงมือนะครับ ได้สั่งเมื่อวานย้ำย้ำใดอะช่วงก่อนเที่ยงอยู่นะครับพอดีผมจะขึ้นมาบ้านสขนาดขนาดมอนมันติดกันผมเลยเอามานำเลยนะครับ ผมตัวนี้โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวจะไปยกใส่โลดรถหกร้อยพี่น้องเอาเบิ่งน้ำกันนะครับผม เป็นสี่สิบเจ็ดแรงเพิ่นติดคีบมาจากก่อนนะครับแต่ว่าเพิ่นเซาเฮ็ดอ้อยเพิ่นก็เลยเอาคีบออกเพิ่นก็มาติดน้ำยกมันต่อนะครับผม ไปยกใส่ถุงร้อยแล้วเบิ่งดู ไปถอยไปพุ่นนะ พูนไปพุ่น คันที่สามกันเรียบร้อยนะครับผม พอดีในย่ายมองมาพี่เพราะไฟอยู่พุ่นเชื่อมบ่ได้นะครับ ก็เลยย้ายมาเลาะๆบ้านเรานะครับผมพี่น้อง อยู่กาบเชิงพี่น้องเด้อนะครับ เป็นรถคันนี้เพิ่นใส่คีบมาก่อนเพิ่นถอดออก เพิ่นก็เลยติดสั่งมาติดเครื่องยกมันนะครับเพราะว่าเพิ่นเซาใส่นะครับ คีบ เพิ่นเฮ็ดแตะมันนะครับตอนนี้ขายลำมันก็ขายนะครับผม แต่เพิ่นก็เอามาขายนะครับ เพิ่นขายลำมันนะครับ ทดลองให้พี่น้องเบิ่งนะครับหกล้อนะครับผม เพิ่นว่าให้ลองกับรถคันนี้นะครับผมคุณ เอาเข้ามาเลย นะครับให้เพิ่นเบิ่งจ้าๆนะครับ สบายๆนะพี่น้อง อันนั้นรถเราก็สูงเติบนะครับรถหกล้อแต่ว่ามันก็เลยเหลือๆพอ เลยเหลือๆแหละครับผม เดี๋ยวเราก็จะได้ไปพ้อกันอยู่กาฬสินธุ์นะครับผม กาฬสินธุ์ อำเภอเมืองนะครับบ้านโจดนาจารกับติดกับอูเฮาหลายแล้วนะครับ หลายเติบแล้วนะครับบ้านโจดนาจาร โจดนาจารนะครับอำเภอเมืองห้าสิบแรง นะครับ แล้วก็จะเป็นบรบือนะครับจอห์นเดียสี่สิบแรง แล้วก็จะเป็นชนบทมื้ออื่นอาจจะออกเที่ยงนะครับไปติดอยู่ชนบท สามสิบหกแรงนะครับผมขอนแก่นนะครับ ติดสามคันเสร็จนะครับผมกะ สิไป นะครับรอบต่อไปก็สิไปติดคีบนะครับ อยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์แบบพี่น้องจังหวัดชัยภูมินะครับเป็นยันมา ตีสิบห้าแรงขึ้นตัวใดผมจำไม่ได้นะครับ แล้วก็ ผ่านคุณมันตัวหนึ่งนะครับผม ผ่านคุณมันพอแล้วสั่งตัวหนึ่งแล้วก็แนวขีบบ่แม่นทุนวันนะครับขีบเอาขีบไปซื้อนะครับ เสร็จจากนั้นนะครับ ถ้ายังพอมีเวลาก็สิหาหม่องส่งจักคันสองคันแต่ว่า ผมจะหยุดวันที่สิบถ้าบ่ทันก็คือพ้อกันหลังสงกรานต์นะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกเที่ยนึงนะครับเมื่อเขาติดคีบเสร็จแล้วครับแต่ว่า มื้ออื่นนะครับคันแรกอยู่ที่อำเภอชนบทนะครับช่วงบ่าย นะครับคันที่สองอาจจะเป็นของวันที่แปดนะครับอยู่ที่ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์เสร็จแล้วก็ ที่แล่นรถลงมากลับมาติดจอห์นเดียร์อยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามกันนะครับผม สำหรับท่านใดอยากได้นะครับ อันใดนะครับ ผมนี่ช่องทางการติดตามนะครับ หรือว่าที่เป็น นะครับ YouTube Facebook TikTok นะครับหรือว่าเบอร์โทรนะครับโทรเข้ามาได้แอดลงแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ พอเราเห็ดตะกอนเห็ดอ้อยนะครับดูนี่ลูกชายพอเรามาเห็ดอันนี้นะครับ เห็ดมันนะครับเห็ดมันหลายอยู่ นะครับ เราก็ โอ้ มีทุกอย่างทุกแนวพี่น้องก็ เติมหนึ่งคือกันแหละครับ เรา <laughs> รถเจียวสองหกล้ออีกหลายรถไถอีกสาม หน้าบ้านขายของนะครับก็ ธุรกิจแล้วก็สิหลายอย่างอยู่นะครับ น่าจะเป็นคนมีเงินในจักหน่อยอยู่ดอกครับ นี่ก็เป็นสี่สิบเจ็ดแรงนะครับ ติดขีบมาติดเครื่องยกมันต่อ นะครับโอเคพี่น้องมื้ออนไปพอกันอยู่ขอนแก่นอำเภอชนบทสามสิบหกแรงกันต่อเลยนะครับผม